สวัสดีค่ะ หลังจากที่ฝนตกผ่านมา2วันนะคะ บัวดินที่บ้านเราก็ออกดอกพรึบเต็มกระถางแบบนี้เลยค่ะไม่ใช่กระถางสิเป็นกระมังนะคะ ที่เห็นเหลืออยู่ครึ่งกระมังแบบนี้ก็เพราะว่าดาวขุดไปขายครึ่งกระมังแล้วค่ะ ก็เลยเหลืออยู่แค่ครึ่งเดียวแบบนี้นะคะก็เลยเหลืออยู่แค่ครึ่งกระถางแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราไปเลือกตั้งกลับมาแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 14 พฤษภาค่ะ วันนี้ดาวก็เลยจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเลี้ยงบัวดินแล้วไม่ค่อยออกดอกเลยนะคะ ดาวก็มีเคล็ดลับนะคะ ในการช่วยทำให้บัวดินที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยออกดอกพรึบพร้อมกันแบบนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะ บัวดินเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บางสายพันธุ์จะเป็นสายพันธุ์ที่ออกดอกยากนะคะ แล้วก็บางสายพันธุ์เนี่ยก็ออกดอกง่ายขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้ออกแบบพรึบพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะ เราก็ควรปลูกสายพันธุ์เดียวกันไว้ในแปลงหรือในกระถางเดียวกันค่ะ และหลังจากที่บัวดินของเรานะคะ บานพรึบไปหมดแล้วทีนี้เราจะเห็นก้านดอกแบบนี้นะจะเหลือก้านดอกไว้แบบนี้ บางสายพันธุ์ก็จะติดเมล็ดด้วยนะคะ ถ้าเราผสมเนี่ยเราก็อาจจะได้ลูกผสมใหม่ๆ แต่ถ้าเราไม่ได้ผสมแล้วเราไม่ต้องการเมล็ดเขานะคะ เราก็จะทำการแบบนี้ค่ะ ดึงค่ะ เวลาดึงเนี่ยให้หลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ เราจะจับส่วนที่แบบว่าใกล้ๆพื้นดินค่ะ เวลาดึงเนี่ยจะได้หลุดออกมาถึงโคนก้านดอกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็แบบว่าบางทีก็ติดเม็ดด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ต้องการเมล็ดค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ อาหารเนี่ยก็จะมาเลี้ยง เขาจะเลี้ยงที่ก้านดอกค่ะทำให้ไม่สะสมตาดอกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดึงเนี่ยก็คือจะช่วยทำให้เขาเนี่ยสะสมอาหารเพื่อที่จะได้ออกดอกในครั้งต่อไปค่ะ อันนี้ก็ดึงให้หมดเลยแบบนี้นะคะ และบัวดินเนี่ยเป็นไม้กลางแจ้งค่ะ ชอบแสงแดดนะคะ แล้วก็ฝนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นปลูกกลางแจ้งไปเลยค่ะ ถ้าใครปลูกร่มๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เห็นดอกนะคะ เพราะว่าจะมีแต่ใบค่ะ ในแปลงนี้นะคะ ดาวก็ดึงได้เยอะมากๆเลยค่ะ ยิ่งมีดอกเยอะก็ดึงออกให้หมดเลยแบบนี้นะคะและอีกอย่างนะคะ ถ้าใบเขายาวจนเกินไปเนี่ย เราก็หมั่นตัดใบเขาด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือดาวตัดใบไปเห็นไหม เพราะว่าถ้าใบเขาเนี่ยเยอะยาวมากเกินไปมันจะล้มทาบนะคะ พอล้มทาบเนี่ยทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็หัวเน่าได้ง่ายนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมีการตัดใบแบบนี้เพื่อให้กกเขาเนี่ยมีความโปร่งแสงเนี่ยเข้าถึงนะคะทำให้บัวดินของเราเนี่ยออกดอกได้ง่ายด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเราตัดใบแล้วก็เขาก็แทงใบใหม่ขึ้นมานะคะ ใบใหม่ก็จะสวยตั้งชูแบบนี้นะคะ แล้วก็กระตุ้นเป็นการกระตุ้นให้ออกดอกสวยด้วยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่ดาวมาบอกกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ เนี่ย อย่างอันนี้ออกที2ดอกเลยนะนี่ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดู สวัสดีค่ะ